ค่ะ แล้วก็มาเริ่มกันเลยนะคะ จากขั้นตอนผิวนะคะ คือ vampire เนี่ย ทุกคนรู้ๆกันว่าผิวเนียน ขาว แบบว่าผิวซีดว่างั้นเถอะ ไม่ใช่แบบว่าสวย glow glow อุ่นๆอะไรไม่ใช่นะคะ ซึ่งคนเอเชียอย่างคนไทยเนี่ย จะบอกเอเชียหลายประเทศก็ผิวซีดๆขาวๆนะ อย่างเกาหลีเนี่ยเขาก็ผิวขาววักเชียวแต่คนไทยเนี่ยผิวสีแทนนะคะ อย่างผิวก๊อฟเนี่ยจะให้มันออกมาเป็นใกล้เคียง vampire ที่สุดก็พยายามหนักหน่อยละงานนี้ค่ะ ก็ก๊อฟก็จะใช้นะคะ รองพื้นนะคะของ เฮรานะคะ ยู วี Mist Cushion นะคะ เพราะว่าสีอ่อนกว่าสีผิวตัวเอง เพราะฉะนั้นอาจจะทำให้เราดูซีดลงเป็นเหมือน vampire ได้นะคะ ก็อีตัว cushion เนี่ยที่ให้มาแปะแปะแปะวันนี้จะลงปากไปด้วยนะคะ เพราะว่าสีลิปสติกจะได้ติดทีนี้ก็จะใช้แปรงรองพื้นเนี่ยนะคะ เกลี่ยใต้ตาดำๆคล้ำๆเนี่ยไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่า vampire ไม่ได้นอน ตามจะดำคล้ำอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ ค่ะ ทีนี้ก็จะเป็น contour นะคะ เพราะว่าเราจะต้องทำหน้าเราให้ดูตอบดูเหมือนแบบว่าตายแล้วให้มากที่สุดนะคะ วันนี้ก็จะใช้คอนซีลเลอร์ของ เอ็ม ที ไอ นะคะ สีน้ำตาลสำหรับ contour โดยเฉพาะ ใช้แปรงหัวกลมๆฟูๆนะคะ อันนี้เป็นครีมนะคะ วันนี้จะ contour แบบรู้เรื่องกันไปเลยว่า contour ยาวตั้งแต่ตรงนี้ถึงเกือบถึงปากเลยนะคะ เก็บกรามแล้วก็ตรงหัวนะคะ เปลี่ยนแปลงนะคะ ทีนี้จะ ทำดั้ง เบ้าตานะคะ เบ้าตา vampire ต้อง ลึก อันนี้คืออยู่ก็จะใช้คอนซีลเลอร์ลง ก่อนเพื่อให้แบบว่า มันติด นานนะคะ ตอนนี้คือหน้ามันแบบว่า มันมาก vampire หน้าไม่มันนะคะ ฉะนั้นก็จะเซ็ตทุกอย่างด้วยแป้งฝุ่น ก็ใช้อายแชโดว์สีเซเปิลเนี่ย ของ Bobbi Brown นะคะ สีประมาณนี้สีน้ำตาล ทีนี้จะ contour ทุกที่ที่เราใช้คอนซีลเลอร์ contour ไปตอนแรกนะคะ พู่กันอันเดิมนี่แหละ แป้งเล็กนะคะ คิ้วนะคะ ก็ช่วงหัวตาเนี่ย เชื่อมกันเลย ให้มันดำให้มันลึกนะคะ ถ้ารู้สึกว่า เราลง สีน้ำตาล ออกมานอกเกินไปก็ใช้ อีแผ่นรองพื้นเราเมื่อกี้นะคะ มาแต้มแต้มแต้มได้ โอเคค่ะ ทีนี้ก็มาที่ตากันนะคะ ก็ สีที่จะใช้ก็ เอาตัวแรกเลยก็สีเซเปิลเมื่อกี้นะคะ ลงทั่วเปลือกตาเลย ข้างล่างด้วยนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงเลยเพราะว่าใต้ตา vampire ดำนะคะ ดำมาค่อนข้างจะ ลึก เพราะฉะนั้นแปรงอันนี้ก็จะให้พื้นที่ พอดีนะคะ คัดเบ้านะคะ เบ้าเราต้องลึก ก็ใช้สี Rich Brown นะคะ ของ Bobbi Brown เหมือนกัน ใต้ตาด้วยนะคะ ใช้แปรงเกลี่ยสักนิดนึงนะคะทีนี้ อายไลเนอร์นะคะ สีดำ ของก๊อฟใช้ของ แม็ก นะคะ ใกล้หมดแล้ว นึก Waterline ด้วยนะคะ สีดำเข้มเข้มเข้มกว่าสีน้ำตาลแรกที่เราใช้ เกลี่ยทับตรงนั้นนะคะ เปลี่ยนแปรงอันนี้ไม่ถนัด แปรงดินสอนะคะ หัวเล็กๆ ทาตรง สามเหลี่ยมขอบนอกนี้ด้วยนะคะ โอเค ทีนี้เราก็เกลี่ย ทุกอย่างนะคะ ทีนี้ก็จะติดขนตานะคะ ดัดขนตาแล้วก็ติดขนตา ได้มาจากไดโซนะคะ คู่ละพันวอน ถูกมากๆ เป็นแผงๆ เดี๋ยวติดขนตาเสร็จแล้วมาดูกันค่ะ พอติดขนตาไปแล้วรู้สึกดูแบบ ตาเราดู soft ลงไปเลยนะคะ <laughs> สีอายแชโดว์ที่ใส่ไว้ดู soft ลงไปเลย แล้วก็จะเพิ่มสักนิดนึงแล้วกันนะคะ เอาสีดำนะคะ แปรงที่ แบนๆ ไม่ใช่ดินสอแล้ว แพ็กสีสักนิดนึง ใช้แปรงที่ก๊อฟลง contour เมื่อกี้นะคะ ลากสีเข้ามา หา สันจมูกเรานะคะ เดี๋ยวกรีดอายไลเนอร์ ทับนะคะ อายไลเนอร์นี่ก็ไม่วิงไม่อะไรเลยนะคะ แค่ เหมือน ใช้ปิดโคนขนตาปลอมนะคะ ก็ ทีนี้ก็ปัดมาสคาร่า ให้ขนตาจริงกับขนตาปลอมมันติดกัน ทีนี้ขนตาล่างนะคะ ขั้นตอนต่อไปคือเขียนคิ้วนะคะ คิ้วนี่เราก็ต้องให้เข้ม สักนิดนึง ก็ ดินสอเขียนคิ้วสีที่ตัวเองชอบนะคะ เข้มในที่นี้ก็ไม่ได้หมายความว่าสีต้องเป็นสีดำสีอะไรนะคะ ก็สีที่เข้ากับคิ้วเรานั่นแหละ แต่คือเขียนให้แบบว่า ให้หนากว่าปกติ ชัดกว่าปกติ ทีนี้ก็ปัดด้วย มาสคาร่าสำหรับคิ้วนะคะ ก็จะใช้สีใสธรรมดา ทีนี้สำคัญเลย ปากให้มันเหมือนใช่ไหม ก็ก็จะใช้ ดินสอเขียนขอบปาก สีน้ำตาลเนี่ยนะคะ เขียนก่อน แล้วก็ตรง มุมปากตรงเนี้ยก็ให้ระบายสีน้ำตาลไปเลยนะคะ ทีนี้ก็ใช้ลิปสติกสี เข้ม สีแดงเข้มที่มีนะคะ ก็จะใช้ แม็ก เอ่อ Rihanna นะคะ Riri Woo นะคะ ทา แล้วเราจะใช้พู่กันเกลี่ยนะคะ ใช้ดินสออันเดิมนะคะ แรงเงาอีกรอบนึง ตอนนี้ถ้าเราทำเลอะนะคะ ก็ คอนซีลเลอร์นะคะ ก็แปรงคอนซีลเลอร์ แล้วก็เติมนะคะ สีแดงนะคะเป็นด้านในแล้วก็สีน้ำตาลแรงเงาแล้วนะคะ ให้อยู่ขอบด้านนอกมันนะคะ โอเค อ่า ลิปประมาณนี้นะคะ แล้วก็ก็จะทำเพิ่มด้วยการทาลิปกลอสลงไปให้มันวาวๆตรงกลางนะคะ ลิปกลอสสีแดงของ วาย เอส แอล นะคะ ให้อารมณ์เหมือนไปกินเลือดมานะคะ แล้วก็จะเก็บรายละเอียดด้วยการ เชดดิ้งซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ สีตั้งแต่แรกเลยเมื่อกี้ สีน้ำตาลเข้มนะคะ โอเคค่ะ และนี่ก็คือลุคที่เสร็จแล้วนะคะ เราสามารถใส่คอนแทคสีต่างๆได้นะคะ ให้มันดูแบบว่าเหมือน vampire ไปมากกว่านี้นะคะ สีแดง สีม่วง สีเทาแบบจางๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวกลับจะใส่คอนแทคสี สีที่หาได้แหละ หาสีแดงที่นี่ไม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวได้สีชมพูมาดูกันว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ